สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ สององค์ก็ลดเหลือ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมครับผมอ่าส่วนช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมอ่าแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมอ่ามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะวันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งพร้อมส่งนะพี่นะอ่าซื้อคู่ก็ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมครับผมนี่รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญอ่านั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณครับผมนี่ ในปีสามเจ็ดครับผมนี่เป็นรายการที่หนึ่งนะครับผม อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะพี่นะจะได้ไม่พลาดองค์ที่พี่ๆชอบกันนะครับผมอ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมอ่านี่ จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญนั่งพานอ่าชนะมารหลวงพ่อคูณครับผมปีสามเจ็ดครับผมนี่ พร้อมเลขโค้ดห้าหนึ่งครับผมนี่ นะครับรายการที่หนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม ปีสองห้าศูนย์สามครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สองนะครับผม นะครับ นะครับนี่รายการที่สองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สาม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่พุ่มครับผมวัดบางโคนอกครับผมนี่ นี่ มันเป็นรายการที่สามครับผม นะครับหลวงปู่พุ่มครับผม วัดบางโคนอกครับผมนี่ นี่ครับรายการที่สามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นชินราชอินโดจีนครับผม นี่ ชินราชอินโดจีนครับผม นะครับรายการที่สี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผมเนี่ย รายการที่ห้าครับผม นะครับรายการที่ห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่หก อันนี้เป็นของขวัญปากน้ำครับผมอ่า รุ่นพระไตรปิฎกครับผมเนี่ย นะครับผม นี่จะเป็นรายการที่หกนะครับผมองค์นี้ นะครับ นะครับรายการที่หกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อันนี้เป็นเหรียญลูกุโตะครับผมแต่เป็นเหรียญกลมนะครับผมเป็นเหรียญกลมเล็กนะปีหนึ่งสองครับผมนี่ นี่เป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นเหรียญเสมาหลวงอ่าปู่ทวดครับผมนี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเป็นข้างหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับผมเนี่ย นี่ครับรายการที่แปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ รายการที่เก้าครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม นี่ครับรายการที่เก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอ่าข้างไข่ปลาครับผมนี่หลังเป็นหลวงพ่อคล้ายครับผมนี่เป็นรายการที่สิบครับผม นี่ครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดอ่าตอกศูนย์ห้าครับผมนี่ เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม ครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบสองครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามอันนี้อ่าเป็นขุนแผนนั่งพายกุมารหลวงปู่ทิมครับผมออกวัดไร่วารีนะพี่นะเนี่ยออกวัดไร่วารีมีตะกรุดด้วยนะครับผมในองค์นี้ นี่จะเป็นรายการที่สิบสามครับผมนี่ นะครับ วัดทิมครับผมในวัดไร่วารีครับผม เป็นหมายเลขสิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่เป็นล็อกเก็ตอ่าหลวงพ่อกวยครับผมล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยหลังหนุมานครับผมวัดโคสิตารามครับผม นี่เป็นรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับ นะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับผมนี่ ข้างหลังเป็นหนุมานครับผมนี่ วัดโคสิตารามครับผม เป็นรายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้า เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผมเนี่ย เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะอ่าสำหรับช่วงเย็นของวันเสาร์นี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมมีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่ นะครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสิบห้านะครับผมเหรียญนี้ นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก อันนี้เป็นเหรียญนะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบถือไม้เท้านะพี่นะเนี่ย วัดเจตุพนนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้ปีสองห้าสองศูนย์ครับ จะเป็นหมายเลข สิบหกนะครับผมเนี่ย รายการนี้ นะครับ หมายเลขสิบหกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลขสิบเจ็ดอันนี้เป็นสมเด็จอ่าหลวงพ่ออะไรนะ อยู่สมุทรปราการนะครับผมเนี่ยแถวแถวปากน้ำหลวงปู่เผือกครับผมเนี่ยพระสมเด็จหลวงปู่เผือกครับผมนะครับผมนี่จะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมนี่ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะครับผมนี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดอันนี้เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับผมเนี่ยเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่ครับหมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าเป็นพระซุ้มกอครับผมจะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับผมองค์นี้ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นพระสังกัจจายครับผมเนี่ยเป็นพระสังกัจจายหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด เป็น อ่าหลวงพ่อเงินครับผมนี่ออกวัดวังจิกครับผมนี่วจครับผมออกวัดวังจิกนะพี่นะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นภาพปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับ ครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม อันนี้เป็นนางกวักนะ แต่เนื้อหาเหมือนสมเด็จเลยครับผมเนี่ย เป็นนางกวักครับผมเนี่ย เป็นนางกวักนะครับผมแต่เนื้อหาเขาเหมือนสมเด็จเลยเนี่ย เนี่ยครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสามผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับผมวัดพระญาติครับผมเนี่ย หมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมอ่าเป็นพระซุ้มกอครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมพระซุ้มกอครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม แล้วก็มี รายการพิเศษมาสองรายการนะพี่นะอันนี้รายการที่ยี่สิบหกครับผมเนี่ย เป็นกรอบเหมือนคล้ายๆกรอบตลับเงินนะแต่ไม่ใช่เงินนะพี่นะนี่เป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อเกษมครับผมเนี่ยรายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับผม นี่ครับเป็นตลับปิดด้านหลังแบบนี้นะพี่นะเนี่ย รายการที่ยี่สิบหกนี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาท แล้วก็ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นสิง ไม้แกะนะครับผมนี่สิงยกขาสิงตะตะปบเหยื่อไม้แกะ เป็นไม้แกะนะพี่นะนี่ แล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาฝังพลอยหรือฝังอะไรเนี่ยที่ตาเขาเนี่ยครับผม แต่เป็นไม้แกะนะเนี่ยดู ไม่รู้ว่าไม้อะไรด้วยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยจะเป็นไม้แกะนะครับผมนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะพี่นะตัวใหญ่อยู่ นี่ครับผม เป็นสิ่งไม้แกะครับผมสิ่งตะปบเหยื่อ แล้วข้างในนี่เหมือนเขาเจิมไว้หรือว่าเขาทาอะไรไว้เหมือนเป็นจะเป็นแป้งๆนะพี่นะเนี่ยเนี่ยแล้วเขาเจิมไว้หรือเปล่า เนี่ย เนี่ยครับข้างในอ่ะ นะครับ นี่พร้อมเรียมมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะขอสามร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ